วันนี้แอมมี่มีหนุ่มๆนะคะ งานก่อสร้างมาบินในวันศุกร์ที่ สิบเก้า มกรานะคะ มีสามหนุ่มไปไซต์เดียวกันเลย ไปไซต์งานอะไรคะ
น้ำโมซาครับ
โฟโมซานะคะจะจะอยู่เขตภาคใต้ไถด่านนะคะ
โมซา
ก็คือหนุ่มๆอ่ะมีเพื่อนอยู่ในไซต์งานนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ในเพื่อนๆบอกว่ายังไงบ้างไซต์งานเนี้ย
ดีครับสบาย
ดีนายจ้างใจดีนะคะ งานก็หนักบ้างไม่หนักบ้าง แต่ว่าเรื่อง โอ ที นายจ้างก็ให้ให้เรื่อยๆนะคะ ช่วงไหนงานเร่งก็จะเยอะหน่อย ช่วงไหนงานงานเก็บงานก็อาจจะมี ตามกฎหมายแรงงานของไต้หวันก็คือหลักๆประมาณ สี่สิบหก ชั่วโมงขั้นต่ำแต่ถ้างานเร่งนี้เยอะพี่ต้องขยันกันนะ โอเคไหม
ครับ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นพี่ทองคูณ
ครับ
นะคะ นี่พี่
ถนอมศักดิ์ครับ
เพื่อนๆเรียกอะไรคะ
ต้าครับ
พี่ต้า แล้วพี่วิน
ยินครับ
นะคะ สามหนุ่มนี้มาบินวันนี้แล้วก็นอนรออบรมนะคะเสาร์อาทิตย์ แล้ววันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง อบรมที่กรมแรงงานแล้วก็ติดปีกบินวันที่
ครับ
ยี่สิบสาม มกรานะคะ วันนี้แอมมี่ก็มีถุงผ้านะคะ มามอบให้ นะคะ นี่คนละถุงเลยนะคะ อันนี้กระเป๋าเงินล้านนะคะ
ครับ
อ่าขอให้ได้เงินล้านแล้วก็อันนี้เลยค่ะ เสื้อนะคะเทคทีมนะคะ ทีมแอมมี่ส่งบิน ให้ด้วยสำหรับหนุ่มๆที่จะบินกันก็จะได้เสื้อกันทุกคนใส่แบบนี้เท่ๆนะคะ เป็นทีมงานของแอมมี่ ขอบคุณที่ให้แอมมี่ดูแลนะคะ
ครับ
ครับผม
โอเค ขอให้ตั้งใจทำงานแล้วก็ได้เงินล้านกลับบ้านกันทุกคนนะคะ อ่ะบ๊ายบายเอฟซีแอมมี่หน่อย
ครับผม